ถ้ามีคนถามผมว่าเพราะอะไรเนี่ยยังไม่มีแฟน หลายๆ ครั้งผมจะนึกถึงหนังสือที่เคยอ่านก็คือเล่มนี้แหละครับ How to Not Die Alone ทำอย่างไรไม่ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแนว How to นะครับที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ด้านความรัก แล้วก็การเมนเทนหรือว่าการรักษาความสัมพันธ์ และการวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ How to ที่มีขนาดหนา แต่ว่าลักษณะ การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยทำได้อย่างราบรื่น และพอระหว่างการอ่านก็ได้เทคนิคดีๆหลายอย่างเลยครับจากหนังสือเล่มนี้ พอเราเห็นหนังสือที่มีขนาดมากกว่า 350 หน้าเนี่ยพอเห็นแล้วก็ท้อครับ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านได้เพลิน อ่านได้เรื่อยๆ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยมีความน่าสนใจ หนังสือเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หมวดครับ ในส่วนที่1เนี่ยพูดถึงเรื่องของการเตรียมพร้อม มีตั้งแต่ว่าวิเคราะห์ว่าการเดทสมัยนี้เนี่ยถึงยากกว่าสมัยก่อน 3 นิสัยการเดท หรือว่าจะเป็นเรื่องของอย่ามองหาแต่ความสมบูรณ์แบบจนมองข้ามสิ่งดีๆ ทั้งหมดเหล่านี้คือการเตรียมพร้อมแล้วก็การเข้าใจในบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ในสิ่งที่หนังสือเนี่ยวิเคราะห์ให้เรา พอในส่วนที่2เนี่ยชื่อว่าไปเดท ไปเดทเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลาย ๆ เรื่องครับ เช่น คุณคิดว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร แต่คุณคิดผิด หรือว่าจะเป็นออกไปเจอผู้คนตัวเป็นๆ ก็คือหลัก ๆ แล้วคือการไปออกไปเดทนั่นแหละครับ ก็คือหมายถึงต้องลองไปมีความสัมพันธ์นั่นเอง ในส่วนที่ 3 คือเริ่มจริงจัง ในส่วนเนี้ย พอเราคบกับใครคนหนึ่ง เราก็น่าจะต้องตอบคำถามตัวเองได้ครับว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่า หนังสือจะสอนว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยเราควรจะปฏิเสธเขาอย่างไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช่เราจะเดินหน้าต่อกับเขา วางแผนการแต่งงาน ควรพูดคุยอะไรบ้าง หนังสือก็จะมีแบบสอบถามที่ให้ทำทั้งสองฝ่าย เพื่อให้เข้าใจตรงกันมากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานครับ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้คือหนังสือเนี่ยเป็นบทๆ ในขณะที่แต่ละบทเนี่ยก็จะมีการสรุปท้ายเรื่องทำให้เราเนี่ยไม่ได้หลงประเด็นระหว่างการอ่าน เช่นจะมีการสรุปประเด็นสำคัญต่างๆ ที่อยู่ในแต่ละบททำให้เราเนี่ยพอไปบทต่อไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสามารถปะติดปะต่อในเรื่องไปได้อย่างไม่ยากครับ ส่วนตัวพออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยต้องยอมรับครับว่าตัวเองเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้บางอย่าง บางอย่างก็ต้องยอมรับครับว่าตอนที่อ่านเนี่ยก็มีหลายมุมที่ไม่เคยคิดเหมือนกัน เช่น หนังสือก็มีการพูดถึงเรื่องของ การไปทำกิจกรรมอย่างไรที่มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครอง หรือว่ามีโอกาสจะได้เจอแฟนครับ หนังสือก็จะมีการสมมุติสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะนำมาซึ่งว่าเรามีโอกาสจะได้เจอกับแฟนหรือว่าคู่ครองในอนาคต และกิจกรรมแบบไหนที่บางครั้งเราชอบ แต่ว่า มีโอกาสเจอคนแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนได้น้อย ตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของหนังสือที่เราจะมาวิเคราะห์กันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณมีหนังสือ How to ที่คุณชอบ หรือว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน ถูกใจเหมือนกับที่ผมได้อ่านไป มาพูดคุยกันได้เลยครับผ่านทางคอมเมนต์ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปรีวิวหนังสือน่าสนใจในเล่มถัดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ